เห็นสอบถามเข้ามาบ่อยนะฮะในเรื่องของการแจ้งความนะครับว่าเราเนี่ยจะแจ้งความดีไหมนะครับกับ ในสิ่งที่เราไปเจอพวกแอปเถื่อนแอปเงินกู้อะไรมานะนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะฮะการแจ้งความนะครับก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลละกันนะฮะ ผลดีของมันก็คือ เราจะได้ใบลงบันทึกประจำวันนะฮะจากร้อยเวรนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปให้คนรอบข้างได้ดูนะครับนะฮะ ว่าเราเนี่ย ไม่ได้เอาชื่อใครเนี่ยไปค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับ คือเรียกง่ายๆว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ เอาไปให้ ผู้จัดการดูหัวหน้างานดูญาติพี่น้องดูนะครับนะหรือเพื่อนๆนะครับก็ให้ดูว่าเนี่ยเราเนี่ย ไปเจอพวกมิจฉาชีพจริงๆนะแอปเงินกู้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันบอกว่าเอ่อเอาชื่อรายชื่อต่างๆนะฮะที่อยู่ในเบอร์มือถือเราเนี่ยที่เราเมมไว้เนี่ยนะครับไปค้ำประกันนะฮะ เราก็แย้งเขาได้นะครับนะสองก็เหมือนอุ่นใจ นะครับอุ่นใจแล้วก็ในเรื่องของข้อมูลหลักฐานเอกสารนะฮะ ที่เราให้ไปนะครับหน้าบัญชีบัตรประชาชนนะครับ ที่ถ่ายรูปสแกนหน้าอะไรต่างๆนะครับ คือเราไปแจ้งความเนี่ยเพื่อที่จะได้บอกว่า ถ้าไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยเอาไปทำอะไรในสิ่งที่ผิดกฎหมายเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นก็ในเมื่อเราเนี่ย มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับส่วนใครจะไปแจ้งความนะฮะผมบอกแบบนี้แล้วกัน โทรไปก่อนก็ดีนะนะครับโทรไปที่สภ.ใกล้บ้านที่เรากำลังจะไปแจ้งความ นะฮะว่าเขาเนี่ยรับเรื่องแจ้งความเรื่องแบบนี้ไหมเพราะบางท่านเนี่ยไปถึงสภ.แล้วก็โอ้โหละเหี่ยใจกลับมานะฮะทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวรนะครับไม่รับแจ้งความแต่ก็มีมีบางบางเจ้าหน้าที่นะฮะบางท่านนะครับก็ได้แนะนำว่าเออเฮ้ยไม่ต้องแจ้งความก็ได้นะครับ นะฮะไม่ต้องจ่ายไม่ต้องรับสายพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับบางที่นะเขาก็แนะนำดีนะครับแต่บางที่เนี่ยก็ เจอแบบสะเทือนจิตใจเนาะสำหรับประชาชนนะครับคนไทยที่เข้าไปขอความช่วยเหลือนะครับอยาก ลงบันทึกประจำวันนะครับบางท่านก็ไม่ไม่เข้าใจหาว่าเราเนี่ยเออไปกู้เขาแล้วก็ต้องคืนเขาสินะบางท่านก็อาจจะไม่รู้ไม่มีความรู้เกี่ยวกับไอ้เรื่องพวกนี้แอปเงินกู้เถื่อนในโลกออนไลน์นะครับ ก็แนะนำให้โทรไปก่อนนะฮะส่วนวิธีการแจ้งความนะครับที่เอ่อเราได้ไลฟ์สดนะครับก็บอกเพื่อนๆมาตลอดนะฮะเราก็แจ้งไปเลยนะครับว่าเราเนี่ยเอ่อเข้าไปหลงเอ่อกดกู้นะครับไปสมัครแอปเงินกู้ในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลอะไรต่างๆแล้วก็แคปรูปไว้นะครับว่าเออแอปไหนอะไรยังไง นะฮะแล้วก็มารู้ตอนหลังว่าเนี่ยเออมันเป็นมิจฉาชีพนะนะครับ มีการโทรทวงข่มขู่ เฉพาะเรา หรือมีการโทรทวงข่มขู่คนรอบข้างด้วยนะฮะบอกให้หมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของถ้ามีการอัดเสียงได้ก็ดีนะนะครับถ้าพวกมิจฉาชีพเนี่ยมีการข่มขู่แล้วก็ในเรื่องของการประจานแคปเก็บไว้เลยนะครับมันเอารูปเราเนี่ยไปตัดต่อนะฮะไป ลงประจานนะฮะใน Facebook นู่นนี่นั่น นะฮะมันเป็นการผิดพรบคอม อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินกู้พวกนี้ดอกเบี้ยมันสูงมันผิดกฎหมายเออมันเกินกำหนดเออนะฮะก็บอกไปตามนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ที่มาแจ้งความเนี่ยก็หนูก็อยากเนี่ยเอาใบลงบันทึกประจำวันเนี่ยไปให้หัวหน้าเขาดูเขาหาว่าหนูเนี่ยโอ้เอาชื่อนู่นนี่นั่นไปค้ำประกันแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับเนี่ยก็บอกไปตามเนี่ยฮะ แคปหลักฐานให้หมดอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแคปพวกเออที่เราโอนเงินไปนะฮะเข้าบัญชีมงบัญชีม้าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยให้ทางเจ้าหน้าที่เขาแต่ตอนนี้เท่าเท่าที่เห็นนะครับเอ่อพวกแอปเงินกู้อะไรพวกเนี้ยจะเปิดเป็นบริษัทบังหน้านะฮะแล้วก็มีการโอนเข้าบัญชีของบริษัทนะครับแต่จริงๆมันก็เถื่อนอยู่ดีครับนะฮะไม่ว่าชื่อไหนจะเปลี่ยนแปลงเป็นชื่ออะไรนะฮะแอปเงินกู้เถื่อนก็คือเงินกู้เถื่อนนะครับระบบของมันก็คือดอกเบี้ยมันสูงอยู่แล้ว ยังไม่มีตัวไหนที่จะถูกกฎหมายนะครับนะฮะอันนี้เฉพาะแอปเถื่อนนะยุทธพูดถึงเฉพาะแอปเถื่อนนะฮะอย่างเช่น Eagle Credit นะฮะเป็นรูปนกอินทรีสีขาวอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนมาเป็น Easy เงินกู้ถูกกฎหมายจริงๆก็ผิดกฎหมายเหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็แนะนำแบบนี้แล้วกันนะฮะในเรื่องของการแจ้งความนะครับที่เราจะเข้าไปแจ้งก็ แนะนำ ให้โทรไปทางสภ.ก่อนแล้วกันนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็พูดถึงในเรื่องของการแจ้งความนะฮะ ก็มีทั้งอุ่นใจหรือมันจะมีประโยชน์อะไรใดๆเนี่ย ต่อตัวเราเนี่ยก็ลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันถ้าเราไปแจ้งความจริงๆการไปแจ้งความแล้วเนี่ยคิดว่าตำรวจจับบัญชีม้าให้เราไหมล่ะคิดว่าตามเงินให้เราไหมล่ะนะฮะเราก็วิเคราะห์กันเองแล้วกันว่าเราสมควรที่จะไปแจ้งไหม สะดวกไหมมีเวลาไหมแล้วมันมีค่ามากสำหรับเราไหมบางคนก็ไม่แจ้งนะนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับไม่แจ้งไม่สนใจอะไรแล้วก็ไม่โอนเงินคืนไม่กลัวมิจฉาชีพโทรมาก็ไม่รับสายก็ผ่านได้เหมือนกันครับลองวิเคราะห์กันดูฮะว่าเราจะไปแจ้งความไหม